เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่าวาดเร็วนะครับผมซึ่งเมื่อวานเราเล่น map Doodle ไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาวาดนี่นะครับผมซึ่ง map นี้ก็จะให้เราโหวตนะสำหรับคนที่วาดภาพสวยนะแล้วก็จะมีอันดับอยู่ตรงนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลองวาดกันเลยนะทุกคนไปกันโอเคโจทย์นี่ก็คือปลาโลมานะทุกคนโอเคเราต้องวาดปลาโลมาผมนี่บอกเลยว่าไม่เซียนเรื่องศิลปะเท่าไหร่นะครับผม โอเคผมแย่มากเลยเรื่องศิลปะเนี่ย โอเคต้องวาดแบบน้ำกันใช่ไหมในทะเล ชืบโอเค ค่อยๆวาดน้ำในทะเลเติมเต็มเข้าไปให้น้ำในทะเล นี่ออกมา perfect เชียวจากนั้นแล้วก็เติมเต็มแบบท้องฟ้าบนอากาศนะทุกคนมันต้องสีแตกต่างจากน้ำทะเลใช่ไหมทุกคน แบบนี้แบบนี้ ได้เลยใช้ได้ใช้ได้โอ้ทุกคนถ้าขืนเป็นแบบนี้ไปอะผมแบบชนะแน่เลยอะถ้าเขาแบบ ไม่ยอมวาดสวยกว่าผมนะผมชนะแน่เลยแบบนี้ นี่วาดรูปโคตรสวย <laughs> สวยมากนี่พระอาทิตย์มีตาด้วยยิ้มนี่ส่องแสงส่องแสงสว่างโอเคจากนั้นเราก็จะเริ่มวาดตัวโลมาในทะเลนะทุกคนโอเคตัวโลมานี้ก็ต้องคิดเป็นสีเทานะทุกคนใช่ไหม อันนี้น่าจะใช่สีเทานะ ใช่น่าจะใช่สีเทาแหละ เฮ้ย เวลามันเหลือ1 นาทีแล้วอะ เร็วแท้ ชื่อแมปก็บอกอยู่นี่ว่าวาดเร็ว นี่ <laughs> ปลาโลมา ปลาโลมาแบบสมบูรณ์แบบ100% เริ่มไม่สมบูรณ์แล้วทุกคนโอเค ค่อยๆเติมเต็มปลาโลมาด้วยสีเทาพวกนี้ไปนะทุกคนโอเค ปลาโลมาของเราต้องได้ที่หนึ่ง ยืบโอเค มันแบบจะไม่ใช่ปลาโลมาแล้วทุกคนดูดิ ดู มันจะไม่ใช่ปลาโลมาแล้วอ่ะมีตาเข้าไป นี่ปลาโลมา <laughs> จากนั้นต้องวาดปะการังในน้ำให้เขาด้วยใช่นี่นะทุกคน สาหร่ายทะเลต่างๆก็จะอยู่ในนี้นะทุกคนนี่ เฮ้ย นี่ แล้วก็วาดเมฆสักก้อนแล้วกันข้างบนนะนี่ทุกคนเราได้เมฆแล้วหนึ่งก้อนแล้วจากนั้นเราก็วาดฝูงนกนะทุกคน นี่ <laughs> เป็นไงทุกคนยังเจ๋ง ผมนี่เซียนมาตั้งไหนเนี่ยแล้วก็วาดเรือนะทุกคนนี่ก็เติมเต็มสีเรือด้วยสีเขียวนะทุกคน เฮ้ยทันบ้างเนี่ยเวลาจะหมดแล้ว17 วิ สีเรือสีเขียวแล้วก็ใบนี่ก็ประมาณสีนี้ไปแล้วกันนะ นี่เป็นไงล่ะ โลมาของเราเรียบร้อย กดทรง นะได้ที่หนึ่งแน่ภาพนี้นี่ใครเนี่ยปลาโลมามันเหมือนไม่ใช่ปลาโลมาแล้วเอาไป2 ดาวแล้วกันนะทุกคนเอ้ยอันนี้ไหนปลาโลมาไม่เห็นมีปลาโลมาเลยมันแค่สีฟ้าน้ำทะเลเปล่าๆนี่เอาไป1 ดาวพอมันไม่มีปลาโลมาเลยอะเฮ้ยอันนี้ อะไร <laughs> ปลาเลยเนี่ยปากจูโอเค ให้3 ดาวแล้วกันถือว่าตั้งใจวาดนะตรงนี้อันนี้อะไรเนี่ยแมวน้ำเหรออุ้ยแต่นี้เก็บรายละเอียดสวยมากเลยนะ4 ดาวเลยรีบพ่นน้ำให้ด้วยแมวน้ำแต่ ใช่แมวน้ำหรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ยเขาวาดปลาโลมาไป1 ดาวพอนี่ภาพของผมเองฮะดูดิวาดเขาสวยอย่างเงี้ยผมก็ชนะแน่วาดสวยสุดในหมู่นี้เลยทุกคนผมชนะแน่นอนดูดิดูดิ ผมคิดว่าผมวาดทุเรศแล้วนะเฮ้ยนี่ภาพใครเนี่ยอันนี้ผมไม่ให้ดาวครับทุกคนคือเขาไม่ได้วาดอะไรเลยอะคือเขาแบบขี้เกียจเกินอะและผู้ชนะคือใคร ฮะ What เดี๋ยวภาพของผมไปไหนภาพของผมไปไหนผมอยู่อันดับที่5เอ้ยไม่ใช่ดิผมไม่ได้อยู่อันดับที่5ผมอยู่อันดับที่6เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละผมอยู่อันดับที่6ได้ไง What the นี่ผม คิดอะไรอยู่ ผมวาดแบบไม่ถูกใจเขาเหรอปลาโลมาก็จดปลาโลมาตานี้เขาให้เราวาดลูกอมนะทุกคนลูกอมก็จะเป็นแบบแท่งสีขาวใช่ไหมเฮ้ยอย่างแรกเราต้องเติมพื้นหลังไปก่อนเลย พื้นหลังมันสีนี้ไปละกันเนาะทุกคน นี่พื้นหลังเอาไปเต็มเต็มชึบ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 เติมพื้นหลังเติมพื้นหลัง ชึบ ชึบโอเคโอเค โอเคนี่พื้นหลังเต็มเต็มเน้นเน้น พื้นหลังเน้นๆนะทุกคนโอเคจากนั้นเรา <laughs> ก็จะเริ่มวาดด้ามจับของลูกอมนะทุกคนมันต้องเป็นสีขาวใช่ไหมโอเค ด้ามจับเป็นสีขาว ใหญ่มาหน่อยนิดนึง ประมาณนี้นะทุกคนโอเค โอเค จากนั้นก็เริ่มวาดหัวลูกอมได้เลย หัวลูกอมเป็นรสแบบ แบบนี้ประมาณนี้หรือเปล่าไม่ใช่ดิ สีดำดำหน่อยใช่ไหม ลูกอมสีดำดำนะผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินกันไหมแต่ผมเคยมันเป็นรสแบบออกหวานๆนะทุกคนโอเค นี่ <laughs> ลูกอม จากนั้นก็เพิ่มแบบ อะไรเข้าไปดี คิดไม่ออกอ๋อจานนะกันหรือที่เสียบนะที่เสียบแล้วกันนะ นี่ประมาณนี้ <laughs> นี่ทุกคน เป็นไงล่ะนี่มีขาตั้งเนี่ยยันไว้เฮ้ยมันเหมือนหัวคนมันเหมือนหัวคนมากกว่าลูกอมนะแบบนี้โอเคเติมเต็มตรงนี้ไปแล้วกันให้มันนูนๆนะทุกคน โอเค โอเคทุกคนค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละนิด ชีวิตแจ่มใสนะทุกคนโอเคจากนั้นเราก็จะวาดพื้นหลังข้างบนไหมถึงไม่วาดดี วาดแล้วกัน เดี๋ยว เราวาดผิดแล้วทุกคนโอเคต้อง เพระบายสีทับนะ นี่ลูกอมแบบเป็นของแสนอร่อยไงก็คือแบบวิ่งขึ้นมาเลยมันแบบ ตะการตาน่ากินนะทุกคน ลูกอมยี่ห้อนี้ชื่อว่า TH ลูกอมไทยแลนด์นะยี่ห้อไทยแลนด์นะทุกคนโอเคนี่ก็คือเหมือนการเปิดตัวลูกอมใหม่นะทุกคนแล้วต้องมีผ้าม่านด้วยนะทุกคนมันเป็นลูกอมที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะทุกคนโอเคโอเคโอเคนี่เปิดตัวผ้าม่านกับลูกอมชิ้นใหม่แสนโปรดของพวกเราทุกคนนะโอเคนะนี่น่าจะได้แล้วล่ะ เพิ่มแบบ ตกแต่งไปด้วยนะ เหมือนเส้นหญ้านะทุกคน โอเค มาเลยใครจะได้ที่หนึ่ง โอเค เฮ้ยอันนี้ลูกอมนี่ก็ตั้งใจวาดอยู่นะ ให้3นะ ให้3เขาตั้งใจวาดอ่ะนี่ก็ลูกอมเหมือนกัน ผมให้3เลยเขาตั้งใจวาด <laughs> ไอ้นี่ก๊อปจากเมื่อกี้มาหรือเปล่าเนี่ย 3แล้วกัน ก็ถือว่าวาดลูกอมอยู่นะ เนี่ยมันเป็นลูกอม ว้าว อมยิ้มอ่ะเนี่ยเขาให้วาดลูกอม คนนี้วาดอมยิ้ม เอ๊ะ เดี๋ยวมันก็แบบเดียวกัน โอเค ผมให้3แล้วกัน ถือว่าเขาตั้งใจวาดนะทุกคน ว้าว ลูกอมตัวนี้มียี่ห้อด้วย อันนี้ผมให้ เฮ้ย มันสีสดใสดีผมให้4นะอันเนี้ย ลูกอมผมไม่รู้นะว่าคนอื่นให้เท่าไหร่นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่แหละ อันนี้ก็ โอ้ ลูกอมอันนี้ทำให้ผมเร่าร้อน โอเค ผมจะให้3แล้วกัน ถือว่าเขาวาดลูกอมนะ ผู้ชนะคือ เราไม่ติด โอ้ my god เราได้กี่ดาวอะเราได้กี่ดาวอะทุกคน ผมไม่เห็น เราได้ที่7เฮ้ยผมว่าผมน่าจะได้ที่6นะ ไม่แน่ก็ที่5โอเค เดี๋ยวลองมาอีกภาพแล้วกัน อันนี้ให้ว่าอะไรเนี่ย หอยทาก หอยทากอย่างนั้นเหรอ ต้องเป็นตัวกลมๆใช่ไหมทุกคน โอเค พอรู้อยู่ พอรู้ ต้องเป็นตัวประมาณนี้ โอเค ใช่ใช่ม้วนเข้าไป ม้วน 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 ม้วนเข้าไป โอเค โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้นะทุกคน นี่นะ ประมาณนี้ โอเค จากนั้นแล้วก็แบบ ว่าใส่เขานะทุกคน ชืบ <laughs> ศิลปะผมหายไปจากหัวหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้ ศิลปะที่หายไปจากหัว นี่ก็เป็นรอย <laughs> ขีดข่วนนะทุกคน โอเค จากนั้นก็เป็นตัวทากนะทุกคน โอเค ตัวทากออกมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ยื่นหัวดู ยื่นหัวมาดู ชืบ โอเค แบบนี้ น่าจะได้เลยนะเนี่ย โอเค หอยทากใช่ไหม แล้วมันก็จะมีตาแบบยื่นๆ หรือผมจำผิดสลับกับปูก็ไม่รู้นะ โอเค แต่ผมวาดตาไปก็แล้วกัน โอเค นี่ นี่ แล้วก็เป็นคราบเมือกนะ ที่แบบปล่อยมานะทุกคน นี่คราบเมือก นี่ เฮ้ยทุกคน ผมคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ว หอยทาก The Fat <laughs> หอยทาก The Fat โอ้ยไม่ก็ <laughs> มันไม่เหมือนรูปสายฟ้าเลยทุกคน โอเค แบบนี้แล้วกัน หอยทาก The Fat นะทุกคน นี่ <laughs> หอยทาก The Fat อันนี้ ไม่เอาแล้วกันนะทุกคน นี่ เขาพุ่งไปด้วยความเร็วสูง จากด้านหน้านะทุกคน <laughs> เขาพุ่งไปด้านหน้าด้วยความเร็วสูง 1 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง เขียนแล้วกัน speed โอ้โห ลายมือผมไปหมดแล้ว โอ้ speed 100K อุ้ย มันเขียนไม่พออ่ะ ต่อ 1 H 1 H ก็คือ 1 ชั่วโมงนะ โอเค ไม่รู้เขาจะดูออกกันไหมนะทุกคน ว้า เฮ้ย สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ทุกคนก็คือแบบ เฮ้ยสนุกอยู่นะทุกคนต้องลองมาเล่นนะเกมนี้ผมเชื่อมั่นว่าหอยทากตัวนี้จะได้ที่หนึ่งนะทุกคนนี่มีลักยิ้ม <laughs> มันตัวชั่วทุกคน เวลาจะหมดแล้วนะทุกคนผมไม่รู้ผมจะเติมหญ้าทันไหมแต่น่าจะทันนะโอเคอุ้ยคนนี้เขาวาดหอยทากได้สวยมากเอาไป3 ดาวนะทุกคนเฮ้ยคนนี้เฮ้ยหอยทากแบบอุ้ยค่อนข้างสวยเนี่ยเอา4 ดาวเลย ค่อนข้างสวย5 ดาวเนี่ยผมจะให้ก็ต่อเมื่อคนจะวาดแบบเหมือนของจริงนะทุกคน <laughs> หยอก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  ก็คือภาพไหนถูกใจผมแบบมากอะผมจะให้5 ดาวนะทุกคนอันนี้3นะก็ถือว่าเขาตั้งใจวาด เขาตั้งใจวาดเยอะนะ4แล้วกัน นี่ภาพนี้ของผมเอง <laughs> หอยทากยิ้มหอยทากยิ้ม speed 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> เป็นไงผมไม่รู้ผมจะได้กี่ดาวนะ เมื่อคนนี้เขาตั้งใจวาดอยู่นะเอาไป3แล้วกันผู้ชนะคือ เฮ้ยผมไม่ติดอีกแล้วในนัดที่อะไรเนี่ยทุกคนผมได้อันดับที่5อีกแล้วโอ้ my god ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับทุกคน ผมรักทุกคนมากๆขอบคุณที่มาดูนะบ๊ายบาย